ได้กำไรเหรอ
มันต้องได้สิไม่ได้อยู่ได้ไงอ่ะ
เออ ก็จริงของลุงแกนะ ตอนแรกลุงเปิดมาขายสิบบาทเลยไหมคะ
สามบาท
ตอนแรกขายสามบาท อันนี้คือราคาสิบบาทอืมฉันคือน้ำลายดังเอื้อ สิบบาททุกคน สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฮียชัยมาเล่านะคะ ทุกคนวันนี้นะคะ เอพาทุกคนเนี่ย มาร้านชื่อดัง กระทะเขย่าร้านลุงสิบบาท ตอนนี้นะคะ เออยู่ที่เขตคลองสานนะคะ ทุกคนอยู่ตรงกลางซอยสวน ซอยสวนสมเด็จเจ้าพระยาซอยหนึ่งตรงนี้เป็นซอยชื่อว่าซอยอุทัยปะคะ ดีหลกจันทร์ซอยดีหลกจันทร์อยู่ตรงกลางซอยเลยนะทุกคนตรงข้ามกับ เจ เอส Mart นะก็จะเจอลุงเขาเขย่ากระทะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปถามกันค่ะว่าลุงอ่ะเขาเขย่าแบบเนี้ยมากี่ปีแล้ว และทำไมอ่ะเขาถึงขายสิบบาท ทุกคนจำได้ไหมว่าคลิปแรกๆของเอเนี่ยเอเคยพาทุกคนอ่ะไปกินข้าวแกงสิบบาท ซึ่งมีคนชอบเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะสิบบาทข้าวแกงสิบบาทเดี๋ยววันนี้เรามาดูอาหารตามสั่งสิบบาทกันค่ะ เปิดมากี่ปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปีแล้ว
ห้าสิบกว่าปี ลุงตั้งแต่รุ่นรุ่นลุงเหรอห้าสิบกว่าปี
รุ่นเดียวรุ่นเดียว
รุ่นเดียวเลยนะสุดยอดเลยห้าสิบกว่าปีแล้วตอนแรกลุงเปิดมาขายสิบบาทเลยไหมคะ
สามบาท
ตอนแรกขายสามบาทลุงแต่สิบบาทอะลุงเอาตรงได้กำไรเหรอ
ฮะ
ได้กำไรเหรอ
มันต้องได้สิไม่ได้อยู่ได้ไงอ่ะ
เออก็จริงของลุงแกนะทุกคนดูนี่กำลังทำเมนูอะไรคะเนี่ย
ราดหน้าผัดเส้นอยู่
พระราดหน้าทุกคน ผัดเส้นคั่วกระทะหอมๆทุกคนเมนูลุงแกนะคะจะมีทั้งหมดสี่เมนูเนาะเดี๋ยวเอจะเอสั่งมาเลยทั้งหมดสี่เมนูแล้วเดี๋ยวเอจะมาให้ดูว่าแต่ละเมนูเนี่ยมีอะไรบ้าง ทุกคนตอนนี้นะอาหารก็อยู่ตรงหน้าเราแล้วทำเร็วมากเพราะว่าทั้งหมดทั้งร้านเนี่ยมีทั้งหมดแค่สี่เมนูก็คือจะมีกะเพราหมูสับนะคะหมูหมูชิ้นผักพริกสด แล้วก็หมูกระเทียมแล้วก็ราดหน้าเส้นใหญ่นะเป็นหมู มีหมูอย่างเดียวแล้วก็มีแค่สี่เมนูนี้ อันนี้คือราคาสิบบาทหืมฉันคือน้ำลายดังเอื้อ สิบบาททุกคนอันนี้มาให้ดูใกล้ๆเลย ถามลุงแกนะว่าลุงแล้วอย่างเงี้ยได้กำไรเหรออ้าวแล้วถ้าไม่ได้กำไรแล้วขายทำไมอ้าวลุงแกก็ตอบตรงตอบจริงแล้วจะบอกทุกคนนะว่าร้านนี้นะอยู่ทางถ้าเข้ามาจากทางถนนนะคะก็คือเป็นทางเข้าของอุทยานสวนสมเด็จย่านะทุกคนก็อยู่ทางขวามือนั่นแหละร้านนี่คือจะควันขโมงโฉงเฉงแหละเพราะว่าลุงแกเขาอยากกระทักอยู่กลางซอยเลยทุกคนมันเป็นเอกลักษณ์แล้วนี่นะราดหน้าแต่ละจานขอเมาส์ก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกิน เส้นเขานะเส้นใหญ่เนี่ยเขาต้องคั่วให้หอมกระทะก่อนแล้วเขาถึงจะทำแล้วก็ถ้าใครสั่งกลับบ้านเนี่ยเดี๋ยวเอจะให้ดูเพราะเอกก็สั่งกลับบ้านด้วยเป็นห่อกระดาษน่ารักมากสิบบาทมาเรามากินกัน น้ำปลาพริกด้วยมีน้ำปลาพริกแบบนี้มา เอ้ยน้ำปลาพริกแบบพริกแบบจุกๆแกอย่าไปใส่เยอะนะมันเค็ม อืม มันตอนสมัยเด็กๆที่เรากินกะเพราแบบนั้นเลยอะ เฮ้ยสิบบาทเยอะนะเอาง่ายๆนะถ้าแบบว่า มาหิวๆเลยสั่งสองจานสามจานเท่ากับยี่สิบสามสิบเฮ้ยอิ่มได้นะในราคายี่สิบสามสิบและนี่มัน กรุงธนบุรีนะเธอมันกลางเมืองหลวงนะจ้ากรุงเทพจ้า อืม รสชาติดี อันนี้ผักพริกสด อืม นี่เลยหมูนุ่มๆ อืม แล้วมาวันดีด้วยนะมาวันฝนตกทุกคนสุดยอดเลย สำหรับราดหน้านะเขามีเครื่องปรุงตั้งไว้ให้ด้วยแล้วราคาสิบบาทเส้นใหญ่หอมกระทะมาก อย่าใช้คำว่าสมราคาใช้คำว่า คุณภาพเกินราคาไปเลย อืม อร่อย นี่แหละเมื่อกี้นะ ก็เห็นเขามีไข่ดาวกันใช่ไหมแล้วเราก็บ้ากินข้าวกันไม่ได้สั่งไข่ดาวไข่ดาวฟองสิบบาทแกเขาผัดไข่ดาวกับกระทะเหล็กอะกระทะเหล็กดำๆอะมันเลยแบบมีความแบบ ดูดิกรอบนอกนุ่มใน มันสุดยอดปะล่ะมาราดน้ำปลาพริกกินกัน อืม เค็มแน่ สิบบาทหมดเลยร้านนี้สุดยอดเขาขายตั้งแต่สามบาทอะ ขายเริ่มต้นอะสามบาทเขาบอก ห้าสิบปีมีรุ่นเดียวเขาบอกมีรุ่นเดียวยังยังยังไม่ถึงรุ่นสองรุ่นสาม อืม ค่ะทุกคนแล้วก็เอ๋เนี่ยพามาดูความคุ้มค่านะคะแล้วก็ราคาสิบบาทที่อยู่คู่กับ ที่เนี่ยที่ฝั่งธนเนี่ยมานานกว่าห้าสิบปีแล้วตอนเนี้ยก็ดังมากใน TikTok นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนนะคะลองมาดูนะสำหรับใครที่อยู่บ้านแถวนี้หรือว่าตั้งใจมาลองหรือผ่านมาแถวนี้นะคะก็ลองมาดูได้เลยก็ เปิดทุกวันนะคะตั้งแต่หกโมงถึงสี่ทุ่มนะทุกคนก็จะเห็นลุงแกเขย่าอยู่อย่างเงี้ยแหละเป็นเอกลักษณ์กระทะนะสุดยอดเลยกระทะเดียวทำทุกอย่างและหอมกระทะมากอ๋อมีสองกระทะเพราะมันมีกระทะเส้นราดหน้าด้วยนะทุกคนแล้วก็ครั้งหน้าเนี่ยเอจะพาทุกคนไปที่ไหนหรือพาไปดูธุรกิจอะไรทุกคนก็ฝากติดตามด้วยนะสำหรับช่อง เฮียนพ Channel ของเรานะคะยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะทุกคนได้ยินเสียงกระทะไหมกระทะมันดังสุดๆเลยไปแล้วค่ะเดี๋ยวเอจะไปกินต่อบ๊ายบายค่ะก็นี่นะคะได้มาแล้วแบบที่สั่งกลับบ้านนะคะก็จะเป็นห่อกระดาษแบบนี้เลยห่อละสิบบาททุกคนแต่ไม่ใช่ว่าที่ร้านเนี่ยเขาขายแค่สิบบาทนะก็ใครอยากจะสั่งสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบก็บอกเขาได้เขาก็ตักตามปริมาณที่ตัวเองบอกอะเนาะแต่ไข่ไข่ดาวก็สิบบาทนะนี่แล้วก็ราดหน้ามาอย่างนี้ สิบบาทถุงใหญ่นะเอา มาจุกเลยแต่ถ้าเอกก็คงไม่ไม่ไม่ได้เอกสักสามแล้วกัน สามสิบบาทอิ่มมื้อหนึ่งเลิศนะ